สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ รวมถึงท่านที่ชื่นชอบการชม Netflix การชมสตรีมมิ่งแล้วก็การชมภาพยนตร์จอใหญ่นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ หนังสตรีมมิ่งหรือว่าซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับที่เป็นซีรีส์งานคุณภาพชั้นครูชั้นดีนะครับ เพิ่งจะลง ฉายใน Netflix นะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ชื่อเรื่อง ด็อกเตอร์โกโตชินเรียวโจนะฮะหรือว่า ด็อกเตอร์โกโต้คลินิกนะครับคุณคลินิกของคุณหมอโกโต้นะครับชื่อไทยนะครับคุณหมอกะโปโลนะครับความยาวสองซีซั่นนะฮะ ซีซั่นละสิบเอ็ดตอนตอนละประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเป็นซีรีส์ที่สร้างตั้งแต่ปี สองพันสาม นะครับ on air ปี สองพันสาม แล้วก็ซีซั่นสอง on air ปี สองพันหก นะครับแล้วก็ทิ้งช่วงมาอีกเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับมาฉายเวอร์ชั่นหนังโรงนะครับในปีพเอ่อปีคศ สองพันยี่สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นซีรีส์หรือหนังเรื่องนี้นะครับชีวิตของคุณหมอโกโต้เนี่ยมันกินระยะเวลาความยาว ยี่สิบ ปีนะครับตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ความดังของหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้นะสร้างมาจากการ์ตูนนะครับแล้วก็เป็นซีรีส์ฮิตนะครับแล้วก็ได้ทำเป็นฉายโรงคือซีรีส์ญี่ปุ่นหรือละครญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดมีความฮิตในระดับหนึ่งนะครับเขาจะมีเวอร์ชันหนังโรงออกมาตามหลังออกมา บางทีก็ จบไปสักซีซั่นหนึ่งแล้วก็มีเวอร์ชันหนังโรงมาเลยบางทีก็จบไปสัก สองถึงห้า ปีนะครับแต่เรื่องนี้จบไปเกือบ ยี่สิบ ปี ถึงจะมีเวอร์ชันหนังโรงซึ่งเวอร์ชันหนังโรงก็อลังการงานสร้างมากนะครับ ชีวิตของคุณหมอโกโต้แล้วก็ตัวละครต่างๆนะครับตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับจนถึงปีนี้นะครับทุกคนทุกตัวละครตัวละครหลักๆเกือบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกลับมาเล่นเป็นตัวเองต่อนะครับเราก็ได้เห็นพัฒนาการการเติบโตของตัวละครด้วยนะครับ ในรอบปฐมทัศน์ของ ด็อกเตอร์โกโต้คลินิกเวอร์ชันหนังโรงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มีการจัดรอบการกุศลนะครับ พระจักรพรรดินารุฮิโตะนะครับแล้วก็พระพระจักรพรรดินีนะครับก็คือพูดง่ายคือ king กับ queen ของราชวงศ์ญี่ปุ่นนะครับมาร่วมในงานปฐมทัศน์การกุศลด้วยนะครับเห็นได้ชัดว่านี่คือภาพยนตร์ที่เป็น ภาพยนตร์ของมหาชนนะครับแล้วก็มี ความชื่นชอบนะครับมีคนที่ชื่นชอบเป็นกลุ่มใหญ่มายาวนานนะครับขอพูดถึงซีรีส์ใน Netflix ก่อนนะครับ Netflix เนี่ยเวอร์ชันปี สองพันสาม กับเวอร์ชันปี สองพันหก เนี่ยคือ the best นะครับเอ่อ Netflix เอามาฉายแค่เฉพาะเวอร์ชันทีวีนะครับหรือเวอร์ชันซีรีส์ปี สองพันสาม กับ สองพันหก เวอร์ชันหนังโรงถ้าเกิดอยากดูไปหาดูตามช่องทางธรรมชาตินะครับ ก็ จะบอกว่าเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่เคยดูมานะครับแม้ว่าจะมีความอายุเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไม่รู้สึกว่ามันเก่าเลยมันจะมีความ universal แล้วก็มีความสามารถดูได้ในทุกยุคทุกสมัยนะครับก็จะบอกว่าเป็นซีรีส์ที่กับสำหรับคนที่ชื่นชอบแนวเมโลดราม่าชอบดราม่าทุกทุกช่วงเวลานะครับมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณหมอชนบทท่านหนึ่งนะครับคือหมอเนี่ย เกิดอะไรทักอย่างนะครับจากในเมืองแล้วก็หนีมาอยู่ชนบทนะครับแล้วเกาะที่พระเอกอยู่เนี่ยคือเกาะชิกินะนะครับจริงๆแล้วคือเกาะโยนากุนินะครับในหมู่เกาะโอกินาวานะครับซึ่งตอนใต้คือตอนตอนแรกที่เราดูเนี่ยเรารู้สึกว่าเราตะกิดตะขวงใจมากว่าโอเคเรารู้แหละว่าญี่ปุ่นมันเป็นเกาะแต่ว่าเกาะที่ จะต้องขึ้นเรือเป็นหกชั่วโมงแปดชั่วโมงเนี่ยจากฝั่งเนี่ยเพื่อเพื่อจะขึ้นมาที่เกาะชิกินะเนี่ยหรือเกาะโยนากุนิในเรื่องในความเป็นจริงเนี่ยมันมีเหรอที่ต้องนั่งเรือจากฝั่งเนี่ยหกถึงแปดชั่วโมงมันมีจริงๆเหรอนะครับก็เลยมา search Google ต่อปรากฏว่ามีจริงนะครับ คือเกาะโยนากุนิคือญี่ปุ่นเนี่ยมันยาวมันมันมันยาวมากนะครับตั้งแต่ทิศเหนือเนี่ยทิศเหนือเกาะมันบนเนี่ยก็ติดรัสเซียเลยนะครับแล้วก็เกาะมันก็ยากลากยาวผ่านประเทศจีนมา จนถึงโอกินาวาเนี่ยก็อยู่ห่างจาก ห่างจากตัวคิวชิวอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ไอเกาะ ชิกินะหรือเกาะโยนากุนิเนี่ยมันอยู่ห่างจาก ห่างจากเกาะหลักของโอกินาวาลงมาอีกประมาณ ห้าถึงหกร้อย กิโลนะครับ คือจริงๆแล้วระยะห่างของตัวเกาะเนี้ยเกาะในหนังเรื่องนี้กับเกาะญี่ปุ่นน่ะระยะห่างมันน่ะ ห่างมาก จะเดินทาง หกถึงแปด ชั่วโมงเป็นเรื่องจริงนะครับส่วนใหญ่เขาจะนั่งเครื่องกันมันจะมีเครื่องบินนะครับ แต่ว่าในหนังไม่พูดถึงสนามบินนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นความเจริญไม่ได้เน้นความซีวิไลซ์นะครับ ตัวเกาะเกาะนี้ห่างจากไต้หวันแค่หนึ่งร้อยกว่าโลนะครับหนึ่งร้อยกิโลนิดๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าห่างจากเกาะหลักของญี่ปุ่น ห้าถึงหกร้อย กิโลพูดง่ายคือมันอยู่ใกล้ใกล้ชินใกล้ดินแดนจีนแล้วอ่ะใกล้ฝั่งใกล้ใกล้แผ่นดินใหญ่แล้วใกล้แผ่นดินใหญ่ของเอเชียนะฮะอ่ะมาดูนะครับพระเอกก็ ระหกระเหินนะครับมาจากโตเกียวนะครับมาอยู่เกาะพูดง่ายคือเหมือนกับ พระเอกกลายเป็นต้องเอ่อต้องอพยพหรือว่าต้องลี้ภัยอะไรสักอย่างหนึ่งมาอยู่ที่เกาะซึ่งแบบห่างไกลทุรกันดารลำบากและพระเอกก็ขับรถไม่เป็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพระเอกเนี่ยจะต้อง เปิดคลินิกอยู่บนภูเขานะครับบนภูเขาในเกาะเนี่ยที่บรรยากาศคือดีมากแล้วก็สถานที่จริงเนี่ยมี location จริงซึ่งยังอนุรักษ์เอาไว้สำหรับการที่คนจะมาตามรอย location นี้ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครจะไปตามรอย location คุณหมอโกโต้ในซีรีส์เนี่ยต้องบอกว่า ฮารุโหดเอาเรื่องอยู่นะครับเพราะว่าเกาะโยนากุนิเนี่ยมันไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมากมายนะครับมันเป็นเกาะบ้านๆเลยนะฮะ แต่ว่ามีสนามบินมีความเจริญนะครับมีความเจริญแบบญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าอยู่ห่างไกลจริงๆนะฮะกลับมาดูที่ซีรีส์นะครับซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่แบบเน้นเล่นใหญ่รัชดาลัยนะครับแล้วก็เน้นดราม่าแบบสุดๆใส่เมโลดราม่าบิ้วอารมณ์มีความแบบ บิ้วทุกทุกตอนทุกทุกช่วงเวลานะครับและต้องบอกว่าดนตรีดนตรีประกอบนะฮะของคุณ เรียว โทชิมาตะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ดนตรีประกอบคือดีมากนะครับดนตรีขึ้นมาปุ๊บ ดนตรีขึ้นมาปุ๊บน้ำตาจะคลอแล้วนะฮะแล้วก็เพลงเพลงเอกของหนังเนี่ยมีสองเพลงนะครับเพลงเอกของหนังเนี่ยคือเพลงผมจำชื่อเพลงภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะครับประมาณว่า เอ่อล่องล่องไปบนหลังมังกรสีเงินนะครับ ล่องบนแผ่นหลังมังกรสีเงินของ มิยุกินากาจิมะเป็นเพลงเก่าเป็นเพลงเก่าแนวแบบลูกทุ่งสไตล์นาดะโซโซนะครับแต่เป็นเพลงธีมที่อยู่ท้ายเรื่องแล้วก็เป็นเพลงที่อยู่ในเวอร์ชันหนังเป็นเพลงที่อยู่ในทุกตอนของทุกเวอร์ชันนะฮะ เป็นเพลงที่ความหมายดีมากนะครับความหมายดีแต่ว่าคือสเกลของเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันมันไปแบบไปใหญ่มากนะครับเพราะว่า เขาพูดถึงว่า มีคนคนหนึ่งเนี่ยกำลังแบบกำลังทุกทุกอกทุกใจอยู่ที่ริมหาดนะครับริมทะเลนะครับแต่ว่าเราอ่ะเราเป็นคนที่ร้องเพลงอ่ะเจ้าของเพลงอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะคือ ไม่สามารถที่จะไปช่วยอะไรไม่สามารถที่จะปลอบประโลมเขาได้เพราะว่ายังมีความอ่อนแอมีความบอบบางนะครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะอยากจะ อยากที่จะ กางปีกออกมานะครับ แล้วก็มีความเข้มแข็งพอแล้วก็ขึ้นไปบนแผ่นหลังมังกรนะครับเพื่อที่จะออกไปตามล่าหา ทะเลทรายแห่งชีวิตโอ้โหแบบ <laughs> เป็นเนื้อหาที่แบบโอ้โหอลังการซึ่งมันเข้ากับเรื่องราวพอดีเป๊ะนะฮะแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งของโคชิบาสกิซึ่งนางเอกมาร้องเองในหลายๆฉากนะครับเป็นเพลงประมาณว่า Memory Painful อะไรสักอย่างความทรงจำอันเจ็บปวดอะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆเป็นเพลงรักนะอ่ะกลับมาที่ตัวหนังนะครับต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ใช้ดาราประกอบสมทบเนี่ยที่เป็น ensemble ได้ดีมากนะครับเป็นตัวละครกลุ่มใหญ่นะครับมี ถ้าเกิดให้บวกบวกก็คงประมาณ สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวละครซึ่งวนเวียนอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้แต่ละตอนก็จะมีแต่ละคนแต่ละตัวเข้ามานะครับแต่ละตอนจะอาจจะบางตอนอาจจะมาพร้อมกันหลายๆตัวบางตอนอาจจะมาแค่ สองสาม ตัว คือหมอโคโต้เนี่ย เป็นตัวหลักก็จริงนางเอกคือโคชิบาสกินะครับส่วนปีสองจะเป็นยูอาอี ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณหมอแล้วก็พยาบาลซึ่งอยู่ใน ชนบทอันห่างไกลนะครับและก็ต้องพยายามทุกอย่างนะครับที่จะรักษาคนไข้คนเจ็บนอกจากพยายามที่จะรักษาแล้วเนี่ยเขาจะต้องเรียนรู้เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้วิธีการปรับตัวเรียนรู้วิธีการที่จะรักษานะครับการรักษาคนในหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้แค่รักษาให้หายนะครับเขารักษาไปถึง ไม่ใช่แค่รักษาร่างกายเขารักษาไปถึงจิตใจรักษาไปถึงความคิดรักษาไปถึง จิตวิญญาณนะครับจะพูดก็พูดพูดได้เลยนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้รักษาให้แค่ให้หายเขารักเขารักษาแล้วก็เยียวยาจิตใจของผู้ป่วยแล้วก็ตัวเองไปพร้อมๆกันเหมือนเขาได้ชีวิตใหม่และเขาก็มอบชีวิตใหม่ให้กับคนอื่นด้วยนะครับ ดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมบอกกันเลยว่าเตรียมทิชชู่ไว้เลยเพราะคุณจะน้ำตาแตกแน่นอนนะครับแล้วก็น้ำตาแตกทุกตอนนะครับแต่ละตอนมันจะมีมันจะมีเหตุการณ์ให้บิวคือเรื่องนี้มันจะเป็นหนังที่ถ้าเกิดพูดตรงๆนะครับคือ romanticize ชีวิตที่ยากลำบากนะครับคือ มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับในซีรีส์ในเวอร์ชันหนังก็จะมีการพูดถึงประมาณนี้อยู่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้เราเห็นว่าถ้าคุณ romanticize ได้เก่งพอนะครับคุณจะก้าวข้ามไปกลายเป็นโปรปากันดานะครับ จะฟังให้ดีนะฮะถ้าคุณ romanticize ชีวิตที่แบบ ชีวิตชนบทชีวิตยากลำบากชีวิตพอเพียงชีวิตทุรกันดารชีวิตที่ยากแค้นแล้งแค้นไม่เข้าถึงการศึกษาไม่เข้าถึงการรักษาพยาบาลไม่เข้าถึงสุขอนามัยไม่มีโรงพยาบาลใหญ่ๆไม่มี ไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีพอแต่มีคนคนหนึ่งที่มันพยายามที่จะแบบพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงพยายามที่จะแบบ แก้ไขปัญหาโดยที่แบบไม่ดูว่าโครงสร้างมันแบบมันมันแย่แต่ว่าคนคนเดียวเนี่ยที่ต้องมาสมมติว่ารถเสียเนี่ยคนต้องออกไปเข็นรถกันนี่คือการ romanticize อย่างหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่เหมาะมันสิ่งที่ควรจะทำคือการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรถหรืออย่างตัวละครในหนังเรื่องเช่นกันถ้าเกิดทางที่ถูกก็คือคุณจะต้องสร้างโรงพยาบาลที่ดีต้องมีระบบสุขอนามัยที่ดีมีคุณหมอต่างๆเข้ามาเวียนไม่ใช่ว่าให้คนคนเดียวทำงานให้ตายทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำทุกอย่างจะต้องอยู่ในความรับผิดชอบของคุณหมอโกโต้หมดอันนี้มันก็เป็นการ romanticize ว่าเฮ้ย จริงมันดีจริงมันดีจริงว่าเขาอะเป็นคนที่ทุ่มเททุ่มเททำทุกอย่างเพื่อชาวบ้านเพื่อประชาชนเพื่อสังคมแต่ว่าเขาถ้าเขาทำถ้าเขาไม่ work life balance อะถ้าเขาทำงานหนักเกินไปสุดท้ายอะเขาก็จะไม่ไหวเขาก็จะตายเขาก็จะป่วยนะฮะ ประมาณนั้น แต่ภาคหนึ่งซีรีส์ซีรีส์เอ่อซีรีส์ปีหนึ่งปีสองเนี่ยไม่ได้พูดถึงจุดนี้เลยไม่ได้พูดถึงจุดนี้เลยเน้น romanticize เน้นเมโลดราม่าเน้นขับเคลื่อนกันด้วย emotion ใช้ความ sensation ใช้ความอ่อนไหวใช้ความแบบกระทบใจเรื่องนี้ไม่ได้ไม่พูดถึงเหตุผลไม่พูดถึง ไม่พูดถึงแต่พูดถึง ไม่เน้นเรียลิตี้อ่ะพูดง่ายๆคือความสมจริงมีไหมมีนะฮะหนังเรื่องนี้ไม่ได้เน้นฉากผ่าตัดไม่ได้เน้นฉากทฤษฎีวิชาการแต่เน้นไปที่อารมณ์เน้นไปที่จิตวิญญาณเน้นไปที่ความรู้สึกเน้นไปที่อารมณ์ร่วมของคนดูเท่านั้นเลย เพราะเขารู้ว่าเขาสามารถจับได้ว่าคนดูเนี่ยมันเชื่อมโยงอะไรมันเชื่อมโยงกับอะไรนะครับอย่างเช่นเรื่องของความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ในเครือญาติความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรู้สึกของคนในครอบครัวความเชื่อมโยงกับมันมีความเป็น Hometown Cha-Cha-Cha อยู่นะแต่ว่าเรื่องนี้มันมันมัน beyond ไปกว่านะครับแล้วก็ตัวละครทุกตัวเล่นได้ดีหมดแม้ว่าจะเป็นตัวที่ตัวที่ร้ายร้ายคือทุกคนมันเล่นใหญ่รัชดาลัยทุกคนในในซีรีส์ญี่ปุ่นมีคนบอกว่ามันชอบเล่นใหญ่รัชดาลัยแต่เรื่องนี้มันเล่นใหญ่คูณสิบนะฮะและความเป็นเมโลดราม่าเนี่ยมันคือคูณสิบ เรียกว่า เล่นแบบเล่นล้นน่ะเล่นล้นแต่ว่าเล่นล้นเล่นแล้วเล่นแล้วอินนะครับเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่า คน คนเนี่ยมีความเป็นมนุษย์อยู่สูงนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้มีความเป็นมนุษย์นิยมสูงมากนะครับเราดูแล้วรู้สึกว่าเราอิ่มเอมเรารู้สึกอยากเอาใจช่วยเรารู้สึกอินไปกับเรื่องราวเรารู้สึกว่าอยากจะเห็นเขาสมหวังเราอยากจะเห็น มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่า ทฤษฎีชนบทพอเพียงอะที่แบบทุกคนมีความสุขกับชีวิตที่แบบ ยากแค้นแค้นแค้นเอ่อไม่เข้าถึงเอ่อความเจริญต่างๆนะครับแต่เราก็บอกว่าโอ้มันเป็นชีวิตที่แบบมีความสุขจังเลยนะเขาอยู่กับธรรมชาติเขาอยู่กับเอ่อเอ่อ เสียง เสียงของสัตว์เสียงของสิ่งแวดล้อมเสียงของคลื่นลมทะเลเสียงของธรรมชาติ แม้ว่าเขาจะต้องอยู่ห่างไกลความเจริญแม้เขาจะไม่เข้าถึงสุขอนามัยแม้เขาจะไม่เข้าถึงการศึกษาโรงเรียนมัธยมปลายไม่มีมหาวิทยาลัยไม่มีแต่เขาก็มีความสุขนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดให้พูด มุมนั้นอ่ะมันก็จริงแต่ว่ามันก็มีส่วนทั้งจริงและไม่จริงนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ เขาเก่งตรงนี้ว่าซีรีส์ปีหนึ่งปีสองเนี่ยเขาทำให้เราตัดจากความเป็นจริงตัดจาก ตัดจากความเชื่อในเชิงโครงสร้างตัดจากความ โลกแห่งโลกแห่งความซีวิไลออกไปได้โดยสิ้นเชิงแล้วก็พร้อมที่จะไปเชิดชู ชีวิตแบบพอเพียงชีวิตแบบคนชนบทที่ลำบากชีวิตแบบที่ไม่เข้าถึงการแพทย์ชีวิตที่ไม่เข้าถึงการศึกษาชีวิตที่ จบมาแล้วคุณต้องเตรียมไปเป็นแค่ชาวประมงหรือว่าเป็นชาวไร่ชาวนาไม่มีโอกาสที่จะไปก้าวเข้าไปสู่ การทำงานที่ดีนะครับชีวิตที่ดีกว่านะครับมันมัน มันค่อนข้างจะ ก้ำกึ่งและก็ล่อแหลมอยู่พอสมควรแต่ว่าความเก่งของคนทำหนังเรื่องนี้คือเขาทำให้เราลืมโลกแห่งความเป็นจริงไปได้สนิทนะครับแล้วก็ เฮโลเอาใจช่วยกับการ romanticize อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอารมณ์เต็มทุกไม่มีไม่มีไม่มี moment ไหนที่เหลือให้เราคิดเลยว่า เฮ้ย เราคิดการ romanticize แบบนี้มันถูกต้องแน่ๆแล้วหรือมันคือทางเลือกมันคือทุกสิ่งมันคือคำตอบของ ของความต้องการตัวละครแล้วจริงๆเหรอนะครับแต่ว่าเอาเหอะ ยังไงใดๆก็ตามนะครับซีรีส์คุณหมอกะโปโลหรือคุณหมอโกโต้เรื่องนี้มันสนุกมากมันบันเทิงมากมันเร้าอารมณ์มากมัน sensation มันรู้สึกว่า เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มเอมตื้นตันเป็นละคร feel good feel good แบบสุดซอยโลกสวยแบบว่า มันสวยเท่าที่จะสวยได้อะ <laughs> คนคนหนึ่งทำงานไม่ต้องหยุดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องไปไหนเฝ้าเฝ้าที่ทำงานแต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขามีความสุขกับการทำงานเพราะว่าเขารู้จักว่าหน้าที่ของเขาคืออะไรต้องทำอะไรเขาไม่ทำเกินเขาไม่ทำในสิ่งอื่นที่ไม่ใช่หน้าที่ของเขาเขาเป็นทหารเขาก็ทำงานในการปกป้องประเทศ เขาก็ทำการในการรักษาดินแดนประเทศแต่เขาไม่มาก้าวก่ายเข้ามาเล่นการเมืองเข้ามายึดอำนาจเข้ามาอันนี้คือตัวอย่างของคนญี่ปุ่นที่ดีที่เป็นส่วนใหญ่นะครับเขารู้ว่าหน้าที่ของเขาคืออะไรเขารู้หน้าที่เขารู้วินัยเขารู้ ขอบเขตของกฎหมายเขารู้ ความเขารู้ขีดจำกัดของสังคมและเขาเคารพกฎระเบียบกติกาของสังคมนี่คือความน่าชื่นชมของคนญี่ปุ่นนะฮะอย่างที่บอกนะครับเรื่องนี้บิวเก่ง เล่าเรื่องสนุกมีความเมโลดราม่าสูงถ้าเกิดใครชอบหนังแนวเกาหลีแบบเมโลดราม่าแบบน้ำเน่าเพียวๆเน้นๆบีบๆน้ำตานะครับเรื่องนี้คือคำตอบนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันมาก่อนเกาหลียี่สิบปีนะครับแล้วก็ มันทำไม่ใช่ว่าทำถึงนะครับมันทำเกินทำล้นทำแบบทะลุทะลวงไปเลยนะครับเกาหลียังยังไม่สามารถบิวได้ขนาดนี้นะครับบิวได้แต่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยพอมันผ่านช่วงการเวลามามากมายนะครับเขาก็มีการ adapt คือซีรีส์หรือภาพยนตร์หรือซอฟต์พาวเวอร์หรือ ศิลปะของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขามีมานานเป็นร้อยปีแล้ว แล้วเขาก็พัฒนามาตลอด เขาไม่ได้เพิ่งมาทำเพิ่งมาเริ่มเพิ่งมาเพิ่งมาผลิตหรือว่าเพิ่งมาเพิ่งมากลับมาเกิดใหม่อะไรอย่างนี้เขาไม่ใช่เขาทำมานานแล้ว เขาก็เลยมีผ่านการทดลองผ่านการเรียนรู้มามากมายนะครับ ก็สรุปผมให้สี่ดาวนะครับสำหรับเวอร์ชั่นซีซั่นหนึ่งปี สองพันสาม นะครับแล้วก็สามดาวครึ่งนะครับสำหรับซีซั่นสองปี สองพันหก ซีซั่นสองจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนื้อหาอารมณ์ไม่ต่างกันนะครับมีความเมโลดราม่าไม่ต่างกันเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวละครหลักนะครับจากโคชิบาสกิเป็นยูอาอินะครับเรื่องนี้โคชิบาสกิเล่นดีมากเป็นหนังที่ทำให้รู้สึกว่าแจ้งเกิดเธอมากๆแม้ว่าจะเคยเห็นเธอในเล่นตอนที่เล่นเป็นตัวร้ายในเอ่อ Battle Royale มาแล้วนะครับ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้มีตัวละครหลักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับแต่ละตัวละครเนี่ยหน้าคุ้นๆก็เยอะนะครับอย่างเอ่อ อะไรนะยูริโกะอิชิดะนะครับที่เป็นนางรองในเรื่องเอ่อตื้อรักในกระจอกนะครับก็มาเล่นคือเธอเล่นหนังทุกสิบปีทุกทุกปีหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ตัวละครต่างๆนะครับคือเล่นดีหมดแม้ว่าจะเป็นตัวที่ร้ายถึงจะร้ายยังไงนะสุดท้ายเนี่ยเขาก็กลับมาสำนึกผิดเนี่ยใช้ความดีชนะความชั่วเป็นหนังที่โลกสวยไหมแล้วก็ต่อให้แบบเขาจะร้ายยังไงนะครับแต่พอพอได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ดูใจเขาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ในในคนที่ร้ายเนี่ยมันก็มีแง่มุมที่ดีอยู่ ในคนที่ดีก็อาจจะมีแง่มุมที่ร้ายอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เราอย่าไปตัดสินใจเราอย่าไปตัดสินคนในช่วงเวลาแค่สั้นๆนะครับแล้วก็ การที่เห็นคนเขาเฮโลกันไปตามกันหรือคนที่มีความเชื่อแบบผิดๆนะครับ การบางคนไม่ยอมเปิดใจให้กับคนอื่นเลยนะครับ เราถ้าเราเป็นคน <laughs> ถ้าเราเป็นคนดีพอถ้าเราเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรพอถ้าเราเป็นคนที่มีความทุ่มเทพอนะครับ เราค่อยๆใช้น้ำซึมบ่อทรายไปสุดท้ายนะครับ คนที่เราคิดว่าเขาร้ายเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็นคนดีหรือเขาอาจจะ เขาอาจจะมีความดีเผยออกมาก็ได้นะครับเรื่องนี้ก็เช่นกันนะครับมันก็บอกแล้วว่ามันเป็นเป็นซีรีส์ที่แบบโลกสวย feel good นะครับดูแล้วเราจะรู้สึกอิ่มเอมตื้นตันแล้วก็มีความสุขไปกับเรื่องราวนะครับแม้ว่า ถ้าเกิดคิดกันดีๆแล้วในเวอร์ชันหนังโรงเนี่ยมันจะทำให้เห็นเลยว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วอะ ถ้าจะ romanticize เกินไปมันก็ไม่ดีถ้าเราไม่แก้ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องโครงสร้างแล้วเราไม่แก้ที่โครงสร้างมันก็จะลำบากในระยะยาวกับสังคมนะครับประมาณนั้นเวอร์ชันหนังโรงผมให้สองดาวครึ่งนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างจะหดหู่แล้วก็ กระชากอารมณ์จากคือนึกออกไหมว่า ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี่ยของ Doctor Koto's Clinic เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่เหมือนพาเราไปอยู่ในภาพฝันในสังคมอุดมคติในโลกที่มันไม่มีในความเป็นจริงเนี่ยในญี่ปุ่นที่มันไม่น่าจะมีจริงนะฮะเขาดึงออกมาเขาใช้ศิลปะภาพยนตร์ใช้ศิลปะในการเล่าเรื่องสามารถเนรมิตชุมชนที่มันไม่มีจริงนะฮะมันอาจจะมีจริงแต่มันอาจจะมีน้อยมากนะครับ คือนึกออกไหมความจริงบางส่วนเนี่ยน่ากลัวนะฮะเพราะว่าอย่างในเรื่องนี้ในเกาะโยนากุนี้เนี่ยมันอาจจะมีความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาหยิบแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาขยายให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราเชื่อว่าไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะมันคือทั้งหมดของเกาะทั้งหมดของสังคมทั้งหมดของเรื่องราวทั้งหมดของชีวิต ใครบางคนใครบางหมู่บ้านใครบางเมืองซึ่งตรงนี้น่ากลัวเพราะว่า ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันไม่ได้แปลว่ามันคือความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดของทั้งชุมชนของทั้งเกาะนะฮะ ทั้งทั้งทั้งเกาะทั้งชุมชนมันอาจจะมีความเจริญมีความศิวิไลซ์มีความ มีความก้าวหน้ามากมายแต่เขาสามารถ ดึงไอ้ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ เสี้ยวเดียวเนี่ยออกมาให้เราเชื่อได้ตรงนี้คือน่ากลัวนะ เขาสามารถ romanticize สังคมปลอมๆแล้วบอกว่าเนี่ยคือตัวอย่างสังคมอุดมคติที่อยากให้ทั้งประเทศเนี่ยเป็นแบบนี้ตรงนี้คือน่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วเราดันเชื่อด้วย เชื่อตามเลยว่าเออญี่ปุ่นมันมี เมืองมีชุมชนมีเกาะที่ทุรกันดารอย่างนี้จริงๆมีสังคมที่แบบเป็นแบบ เขาทุกคนเขาเชื่อมโยงกันในหมู่บ้านในเมืองทุกคนเขาเป็นเพื่อนเป็นญาติเหมือนกับอยู่กับญาติพี่น้องนะครับทั้งที่จริงๆแล้วอาจจะทุกคนอาจจะตัวใครตัวมันกันหมดนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันดันทำให้เราเชื่อเพราะมันคือมันคือโปรปากันดาไปแล้วนะครับมันมัน beyond ความเป็นซีรีส์มัน beyond ความเป็นซีรีส์ไปแล้วมันทำให้เราเชื่อว่า นี่ ความจริงบางเสี้ยวที่เขานำเสนอแล้วเขาปลูกฝังเขาใส่เข้าไปเขาย้ำเข้าไปเขาเน้นเข้าไปเขา เขาเสี้ยมเข้าไปเขาฝังเข้าลงไปในหัวเราเหมือนเขาใส่ไมโครชิปลงไปในหัวเราอะว่า อันนี้คือเรื่องจริง อยากให้สังคมเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็พอพอเราดูย้ำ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 เข้าไปห้าตอนสิบตอนสิบห้าตอนยี่สิบตอนยี่สิบห้าตอนเราก็ดันเชื่อไปเลยเราก็เชื่อตามไปโดยอัตโนมัติว่าเออ สังคมแบบนี้สิมันคือสังคมที่ดีสังคมแห่งการพอเพียงสังคมแห่งความน่าอยู่สังคมแห่งการน่าเลื่อมใสสังคมในอุดมคติที่เราอยากจะไปอยู่อะแต่ความเป็นจริงมันอาจจะไม่มีแบบนั้นนะฮะ โลกของความเป็นจริงบางทีมันก็ไม่ใช่โลกของความอุดมคติมันไม่ใช่ยูโทเปียมันไม่ใช่แบบว่า มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดได้ง่ายๆมัน เราก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างนะครับสำหรับ Doctor Koto's Clinic ไปดูซะใน Netflix นะครับสองตอนสองซีซั่นยี่สิบสองตอนซีซั่นละสิบเอ็ดตอนแนะนำให้ดูมากๆมากๆช่วงนี้ดูซีรีส์ญี่ปุ่นเยอะดูซีรีส์ดูหนังญี่ปุ่นเยอะนะครับอย่างเช่นล่าสุดก็เพิ่งดู สามคนผัวเมียซันนิ่งฟูฟูเป็นหนังที่แบบผู้ชายสองหญิงหนึ่งมาอยู่ด้วยกันนะครับเป็นเป็นซีรีส์สั้นนะครับตอนสั้นตอนละยี่สิบนาทีสนุกเหมือนกันนะครับแล้วก็ล่าสุดเพิ่งดู ขงเบ้งเจาะเวลาปั้นดาวอันนี้ก็เก่งนะครับนี่ก็การ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยใช้ทรัพยากรจากมังงะจากการ์ตูนมาทำเป็นหนังเป็นละครเยอะนะครับอย่างคิดดูขงเบ้งยุคสามก๊กเนี่ยข้ามเวลามาปัจจุบันมาปั้น นักร้องไอดอลไอ้ห่ามันทำได้ไอ้เหี้ยเสือกทำได้น่าเชื่อด้วยแล้วก็ตัวละครเล่นดีหมดนะฮะก็เดี๋ยวจะไปหาเรื่องอื่นต่อเพราะช่วงนี้ยังติดละครญี่ปุ่นที่ยังค้างคาอยู่หลายเรื่องครับเรื่องผู้ประกาศ ผู้ประกาศมือใหม่ก็ตอนนี้ถึงตอนแปดแล้วเพราะว่าช่วงนั้นมันมันยังไม่ on air ก็เลยเบรกไว้ก่อนแล้วก็อย่างคุณครูไม่ช่างสอนก็ดีนะครับก็แนะนำครับซีรีส์ญี่ปุ่นผมมองว่าบันเทิงกว่าเกาหลีนะฮะแล้วก็บันเทิงกว่าหลายๆชาตินะครับมันดูแล้วรู้สึกมัน relate กว่ามันมันเชื่อมโยงมันมันกินใจกว่ามันรู้สึกมันบันเทิงกว่าก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านไม่ชอบไม่ชอบแนวชาวเกาะท่านก็เลือกสิ่งที่ท่านชอบ ดูในสิ่งที่ท่านชอบดูนะครับ และก็เสพในสิ่งที่ท่านชอบเสพแต่กัญชายาบ้าอย่าไปเสพยาเสพติดอย่าไปเสพนะครับก็ขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่รับชมนะครับขอให้สนุกกับการดูหนังดูภาพยนตร์ทุกคนนะครับส่วนใครจะดูหนังโรงก็สุดแท้แต่นะครับช่วงนี้ก็มีหนังโรงเยอะนะครับก็เราไม่ค่อยมีตังค์ก็ดู Netflix ไปก่อนนะครับ สี่ดาวสำหรับ Doctor Koto Clinic ซีซั่นหนึ่งแล้วก็สามดาวครึ่งสำหรับ Doctor Koto Clinic ซีซั่นสองเป็นซีรีส์เมโลดราม่าคุณภาพน้ำดีที่แบบอยากจะให้ทุกคนได้ดูแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รู้สึกซึมซับอิ่มเอมแล้วก็มีความรู้สึกว่า อยากจะเป็นคนที่ดี อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น อยากจะทำสิ่งที่ดีอยากจะทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมอยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีนะครับแม้ว่า แม้ว่า องค์รวมของสังคมมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยให้คุณได้ทำได้มากกว่านั้นอย่างเช่นถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลง โครงสร้างของสังคมคุณก็จะเข้าไปเล่นการเมืองแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงตรงจุดนั้นเลยเขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงองค์องค์องค์ใหญ่ไม่ได้องค์โครงสร้างใหญ่ไม่ได้เราก็เปลี่ยนแปลงที่ตัวเองก่อนเปลี่ยนแปลงที่ความคิดของเราก่อนเปลี่ยนแปลงที่คนรอบข้างทำดีกับตัวเองทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทำสิ่งที่ดีให้กับสังคมและคนรอบข้าง แล้ว สังคมโดยรวมมันจะดีขึ้นนี่คือการ romanticize ผ่านซอฟต์พาวเวอร์ที่ชาญฉลาดนุ่มนวลและเก่งกาจมากขอบคุณที่รับฟังสสวัสดีครับ ด็อกเตอร์โกโตชินเรียวโจ